สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาครับวันนี้มาเจอกับอีกหนึ่งรูปหล่อคันนี้เลยผมบอกแล้วว่าจะกลายเป็นรุ่นที่ขายดีตอนนี้เลยผมบอกเลยว่าคือ MU X ครับผม Isuzu MU X ปี 20 ครับเครื่องยนต์ 1.9 DDI 150 ม้า ผมบอกเลยว่าล็อตนี้มีประมาณเกือบ 20 คันนะแต่ไปประมาณเกือบ จะ 9 คันแล้ววันนี้นะคันนี้อยากแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้รถ ประหยัดน้ำมันแล้วเป็นรถครอบครัวนี่คืออีกหนึ่งคันเลขไมล์แค่ 70,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาดูว่าโครงสร้างต่างๆกันเป็นยังไงบ้างลุยกันเลยครับถ้าก่อนอื่น ทะเบียนนี้นะครับ แคปหน้าจอแจ้งผมได้เลยนะครับ แจ้งผมได้เลยอ่ะนี่ ฝนจะไล่แล้วเพื่อนๆน็อตไม่มีขยับเลย คานเดิมๆอย่างที่เห็น เพจสวยๆโอ้โหรถสวยมากเพื่อน สวยมากครับ เพื่อนๆดู อ่ะดูในส่วนของ หัวใจหลักหน่อยนี่ฮะ ไม่มีองค์มีไอให้เห็นนะ สภาพตามที่เพื่อนๆเห็นเลยเป็นสเปคโรงงานล้วนๆนะครับเพื่อนๆนี่เดินดูเลย ผมมาท่ามกลางสายฝนนะเดี๋ยวฝนกำลังจะมาเพื่อน ลุยต่อ ให้เพื่อนๆดูก่อนกลัวพลาดเผื่อใครหาอยู่ นี่เลยครับเพื่อน นี่ด้านหลังนะครับสวยๆแบบนี้เลย โอ้โห MU-X ปี 20 แบบนี้ สวยๆไป ด้านหลังนะครับอันนี้คือเบาะพับได้ 60-40 นี่ฮะสเต็ปก็คือเขาจะเป็นแบบนี้นะครับไปพับไป แล้วก็เข้าด้านหลังนะครับ ไป
Filter SPF 40
อ่ะ
จากแสงแดด
นี่สวยๆแบบนี้
And Organic Seed Oil
โอ้โหเพื่อนๆใครได้ไปคันนี้นะ จอ
ที่เกิดจาก
ด้านหลังนะครับ
เวลานานปรับ
10 นิ้วจัดไป
Dry Oil เนื้อสัมผัส
ตะเข็บน็อตต่างๆนะครับเดิมหมดเพื่อนๆนะเนี่ย ไม่มีรอยโครงรอยขันให้เห็นนะครับ สวยมากผมบอกเลยคำเดียวว่าสวยคุ้มค่าราคาผมแจ้งไปเลย 799,000 บาท บอยฟ้า 799,000 บาท พร้อมกับเลขไมล์ 74,455 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับเพื่อนๆโอ้ย สุดยอดนี่ไมล์แท้นะครับ กุญแจได้มา2ชุดเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ เกียร์ automatic เล่น manual mode ได้ขึ้นเขาลงเขาไม่ต้องห่วงเพื่อน
Cool Fahrenheit
สบายแน่นอนช่วงล่างกริบกริบ ambient light เห็นไหมฮะไฟข้างกระจก โน่นสามารถปรับแสงได้นะครับ
ในวัยทำงานเนี่ย
นี่คือ
ช่วงที่น้อง
รถเกรด A
เครียดนะครับ
ที่เราเห็นนี่คือ
รุมเร้าเข้ามาจะส่ง
หาที่ไหนแล้วครับทีนี้
เราเนี่ยอาจจะไม่ทันได้รู้
<laughs> สวยมากไหม70,000เองเพื่อนครับ และที่สำคัญ ราคานี้ ผมบอกขนาดล้อก่อน ยางปี 23นะเพื่อนนะ ยางปี 23 นะครับ ยางปี 23 265 60 R18 นี่ ไปใครสนใจในส่วนของคันนี้ ทะเบียนนี้ ติดต่อหนุ่มน้ำมนต์คนแม่นามาได้เลย พอดีฝนไล่ผมแล้ว เราต้อง <laughs> ผมต้องเก็บรถแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยเพื่อนสำหรับ MU X ครับผมไปแล้ว